สวัสดีค่ะ ดร.บีนี่นะคะ แพทย์หญิง Sureeporn Sritangrattanakul เจ้าของเพจสวยสุขภาพดีสร้างได้ค่ะ วันนี้นะคะหมอก็เอาเรื่องราวในห้องตรวจนะคะ เกี่ยวกับโรคผิวหนังมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในแนวทางในการป้องกันโรคนะคะ โรคที่หมอจะเล่าในวันนี้นะคะ ก็คือโรคเซ็บเดิร์ม โรคเซ็บเดิร์มคืออะไร โรคเซ็บเดิร์มก็คือโรคผิวหนังชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นผิวหนังอักเสบ มักเกิดบริเวณที่ผิวมัน บริเวณที่มีต่อมไขมันเยอะนะคะ เช่น หนังศีรษะ หน้า แล้วก็หน้าอกเป็นต้น แต่จริงๆก็สามารถเกิดได้หลายบริเวณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังก็ได้ ข้อพับก็ได้ เราก็มาดูนะคะว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเซ็บเดิร์ม ในปัจจุบันนี้นะคะ จริงๆก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเซ็บเดิร์มเนี่ยเกิดจากอะไร แต่ก็มีสมมติฐานนะคะว่าน่าจะเกิดจากการ overgrowth ของยีสต์ ก็คือมียีสต์ชนิดหนึ่งที่แบบมีอยู่แล้วในร่างกายเราที่มันเพิ่มจำนวนมากขึ้น ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้ค่ะ เราก็มาดูว่าอะไรเป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้เซ็บเดิร์มเห่อง่ายมากขึ้น ข้อ1นะคะก็คือความเครียด ข้อ2นะคะก็คือความเหนื่อยอ่อนล้า ความเหนื่อย tired ก็สามารถทำให้ผื่นของเซ็บเดิร์มเห่อขึ้นมาได้ ส่วนปัจจัยอื่นๆนะคะ อย่างเช่นภูมิอากาศเปลี่ยนนะคะ หรือว่าอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นเกินไปก็เป็นสาเหตุได้ แต่ข้อหนึ่งที่ไม่เกี่ยวนะคะ ที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เซ็บเดิร์มเห่อขึ้นก็คืออาหาร อาหารไม่ได้เป็นปัจจัยกระตุ้นนะคะ ที่ทำให้เซ็บเดิร์มเห่อขึ้นได้ค่ะ ค่ะ เราก็มาดูนะคะว่าเซ็บเดิร์มเนี่ยมีลักษณะยังไง เซ็บเดิร์มเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นผื่นแดงๆ แล้วก็เป็นขุยนะคะ ถ้าเกิดเป็นที่หน้าก็เรียกว่าเซ็บเดิร์ม ถ้าเป็นที่หนังศีรษะก็เรียกว่ารังแคค่ะ ต่อมานะคะก็มาดูเรื่องการรักษานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรังแคคือมีแบบว่า scale ขุยๆนะคะ เหมือนมี flaking คือมีผงๆหล่นออกมานะคะ จากหนังศีรษะนะคะ ก็แนวทางการรักษาก็เริ่มต้นง่ายๆเลยนะคะ ก็คือใช้แชมพูยาในการสระผมก่อน ก็คือสามารถใช้ตัวไนซอรัล หรือไม่ก็แซลซันนะคะ มาสระผมเพื่อเป็นการรักษารังแคเบื้องต้นก่อนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีผื่นที่หน้านะคะ คือแนะนำว่าให้พบแพทย์ก่อน เพราะว่าการรักษาเนี่ยก็จะเป็นการใช้ยานะคะ การใช้ยาก็จะมีการใช้พวกสเตียรอยด์อ่อนๆนะคะ ก็คือจะเป็นการทาผื่น แต่ถ้าผื่นหายแล้วก็แนะนำให้หยุดทันทีนะคะ ไม่ต้องใช้ยาต่อเนื่องยาวนักนะคะ แล้วก็ส่วนยาตัวอื่นสำหรับรักษาเซ็บเดิร์มก็เช่นพวกอีลีเดล โปรโทปิก เป็นต้น แต่พวกนี้ก็คืออยู่ภายใต้การสั่งยาของแพทย์นะคะ ต่อมานะคะเราก็มาดูแนวทางในการป้องกันโรคนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่หมออยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีแนวโน้มที่จะเป็นรังแคหรือว่าเป็นรังแคอยู่แล้วนะคะ แนวทางการป้องกันก็คือใช้พวกแชมพู anti dandruff นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า Head and Shoulder หรือว่า Nizoral แซลซันต่างๆ ก็สามารถใช้สระผมได้นะคะ โดยใช้สัปดาห์ละ1ครั้ง เพื่อเป็นการป้องกันรังแค อาจจะใช้สลับกับแชมพูปกติของเราก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องการป้องกันผื่นที่หน้านะคะเซ็บเดิร์ม ก็คือการใช้พวกครีมบำรุงนะคะ พวกเวชสำอาง การใช้พวกเวชสำอางเนี่ยทุกวันสม่ำเสมอ สามารถลดการเกิดผื่นเซ็บเดิร์มได้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะหมอก็เอาความรู้เรื่องเซ็บเดิร์มมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของหมอค่ะ วันนี้หมอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ